ซิ่น ตัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่น ความพิเศษอยู่ที่ตรงตีนซิ่นนะฮะตรงนี้ นะฮะ จกก็คือหมายความว่า เป็นเส้นพุ่งพิเศษที่ วางอยู่ในเส้นยืน แล้วก็ใช้ การนับเส้นแล้วก็ใช้ขนเม่นหรือว่า เหล็กแหลมหรือไม้เนี่ย นับขึ้นมาแล้วก็เอามาเป็นลายนะฮะจกจริงเนี่ยเป็นยังไงนะฮะผมจะให้ดูอย่างทั่วไปเดี๋ยวนี้เนี่ยเพื่อเป็นการตอบรับกับอุตสาหกรรมการทอเพื่อให้ เกิด ระยะเวลาในการทำให้มันเร็วขึ้น แต่จกจริงๆเนี่ยใช้เวลาเป็นนับ2 เดือนนะฮะ ลองดูนะฮะผืนนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้ my god หน้ากับหลัง
เหมือนกันเลย
เหมือนกันนะฮะ นี่คือจกแท้นะฮะ
แทบจะไม่มีอะไรต่างเลย แทบจะไม่ต่าง
เป็น การจกจากด้านหลัง เพื่อให้ลายด้านหน้าชัด จกที่แท้จริงเนี่ยจะมีอยู่2แหล่งก็คือ จกของจอมทองกับแม่แจ่มอย่างเช่นที่ท่านอาจารย์ดวงพรสวมนะฮะอันนี้จะเรียกว่าเป็นจกจริงก็คือถ้ากลับมาจากด้านหลังถ้าช่างที่มีความประณีตเนี่ย ด้านหลังกับด้านหน้าจะเหมือนกันเปียบเลย แล้วก็ จกที่ ตอบรับกับอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าจกยกเขาก็คือใช้ เขานะฮะ ช่วยในการยกทำให้ ฟืมเนี่ย กระทบเข้าไปง่ายขึ้นแล้วก็ทำลวดลายให้ได้เร็วขึ้นอย่างเช่นจกตระกูลเมืองลองอย่างเงี้ยฮะ จกตระกูลอำเภอลองของจังหวัดแพร่นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูผืนนี้น่าจะเป็นยกเขานะฮะ อันนี้เป็นจกจริง อันนี้ที่ผมเอามาดูตัวอย่างนี่คือผมพยายามอนุรักษ์แล้วก็รีเมคขึ้นมาใหม่นะฮะซึ่งก็ได้ราคา เป็นการ ใช้เส้นไหมเงินไหมคำทั้งผืนนะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นดิ้นโลหะ ซึ่งจะเป็นดิ้นนำเข้าจากอินเดียซึ่งเป็นพระราชนิยมในยุคของ เจ้าดารารัศมีเป็นต้นมานะฮะ เห็นไหม ความคลาสสิกของมัน ผมก็ยังอิงโครงสร้างโบราณทั้งหมด การต่อสีพาสเทลตรงนี้เนี่ยเรียกว่าผ้าซิ่นตา ตาเนี่ยก็จะแยกลงลึกไปอีกทีหนึ่งจะเป็นตาหมู่ตาลื้อตาเล่ม ตาโยนตาต่างๆที่จะ นับไม่ถ้วนเลยฮะซึ่งแล้วแต่ว่าช่างเนี่ยจะคิดขึ้นมาและจินตนาการออกมาว่าจะเป็นตาอะไรก็อาจจะเห็นจากสิ่งแวดล้อมต่างๆที่นับขึ้นมาอย่างผืนนี้เนี่ยจะเป็นสามแลวตาสามแลวเราจะเห็นว่าสามแลวคืออะไรสามขีด ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆการยืนเส้นยืนเป็น ขึ้นเครือเป็น3เส้นง่ายๆนะฮะโดยการพุ่งไหมอันนี้ก็เป็นไหมบ้านทั้งหมดเลยนะฮะ โดยใช้ดิ้น เงินดิ้นคำเนี่ยสอดแทรกเข้าไปนะฮะ ผมก็ศึกษาจากหนังสือเล่มนี้นะฮะดีมากนะฮะเป็นหนังสือที่เก็บโดย ฝรั่งนะฮะซึ่งเก็บผ้าซิ่นโบราณทั้งหมดแล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็บอกเรื่องราวของผ้าซิ่นโบราณต่างๆทั้งหมด นะฮะ ก็จะเป็นซิ่นกลุ่มในตระกูลซิ่นตีนจกไทยยวนทั้งหมด ซึ่งเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย การ แบ่งแยกผ้าซิ่นตีนจกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ต่างๆ จะเป็นตีนจกลับแล อุตรดิตถ์ตีนจกเมืองรองจังหวัดแพร่ตีนจกเมืองน่าน ตีนจก <coughs> ราชบุรีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ย คือเกิดจากเมืองเชียงแสนไปทั้งหมดหลังจากยุคที่เมืองเชียงแสนแตกนะฮะ ในปี 2347 นะฮะที่ พม่าเนี่ย กินเมืองเชียงแสนอันที่จริงแล้วเนี่ยในยุคนั้นเนี่ย พม่าน่ะอ่อนกำลังลงมากแต่โดยทัพสยามเองกับ ประเทศไทยเราเองเนี่ยคิดว่า พม่ายังได้รับอาณานิคมของอังกฤษโดยมีกำลังอยู่มาก ก็ล้อมเมืองเชียงแสนและตีเมืองเชียงแสนเสร็จ เผาทั้งหมด แล้วก็เทครัวคำว่าเทครัวเนี่ยคือเอาคนไทยยวนทั้งหมดคนเชียงแสนโบราณทั้งหมดเนี่ยเอาไป แล้วก็ในรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มต่างๆที่ไปอยู่ราชบุรีสระบุรีเมืองน่านเมืองแพร่ต่างๆนะฮะ แล้วก็ที่ไปกับทัพหลวงนะฮะแต่ว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ออกไปตั้งแต่พอรู้ว่า ศึกสงครามน่ะ ไม่มีความสุขแน่แท้แล้ว ก็หนีออกไปก่อนโดยการนำสกุลช่างสลาปราด ต่างๆของดีๆทั้งนั้นเลยนะเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า จะอยู่ทางลำปางสกุลช่าง วิหาร สถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ย อย่างลับแลมีการจก ที่พิสดารกว่านี้อีกนะฮะ อันนั้นคือนำช่างที่มีความสามารถที่มีความเชี่ยวชาญเอาออกไปตั้งแต่แรกนั่นคือเป็นความฉลาดของคนไทยยวนที่เอาออกไปแต่พอเหลือคนไทยยวนที่ เป็น ประชากรที่เหลืออยู่ในนี้เนี่ยก็คือมีตำนานที่บอกว่าล้อมเมืองเชียงแสนและเผาเมืองเชียงแสนแล้วก็ที่เอาไปไม่ได้ทั้งคนท้องทั้งเด็กอะไรต่างๆเนี่ย ก็มีการขุด หลุม แล้วก็เอาเด็ก เอาผู้หญิงท้องเอาคนแก่คนป่วยอะไรต่างๆไปลงไว้ตรงนั้นแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปอันนี้ก็คือเป็นตำนานที่ ชาวไทยยวนราชบุรีก็ยังฝังใจว่า ทำไมถึงมีเรื่องราวแบบนี้ได้ แต่จริงๆแล้วผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้อีกทางหนึ่งซึ่งว่ามันก็เอาไปลำบากนะฮะในยุคนั้นแต่จริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่า ในสมัยนั้นอังกฤษอ่อนกำลังลงมากแล้วก็พอพม่า มากินเมืองเนี่ยเขาไม่ได้ให้เป็นเชลยศึก เขาให้สร้างบ้านแปลงเมืองเขาให้อยู่ม่วนกินหวาน ไม่ได้มีความเป็นพม่าเราจะสังเกตว่าจะไม่มีวัดวาใดๆเลยที่เป็นสถาปัตยกรรมพม่าเลยไม่มีอิทธิพลของเขาเลยก็คือเขาให้อยู่อย่างสงบสุขแต่ก็เป็นเมืองเรียกว่าเป็นเมืองประเทศราชของเขาอย่างนี้ครับ อันนี้คือความมหัศจรรย์นะฮะ ผ้าซิ่นตีนจกก็ มันเป็นเรื่องราวของ วัฒนธรรมสายแม่นะฮะ ก็คือว่า อย่าง ตีนจกเนี่ยคนธรรมดา จะ มีคนละหนึ่งผืนเท่านั้นสมัยแต่ก่อนเนี่ยผู้หญิงน่ะจะต้องทอเป็นถ้าทอไม่เป็นก็คือออกเรือนไม่ได้นะฮะ เพราะว่าผู้ชายจะดู ความสามารถและก็ทักษะตรงนี้ว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีความประณีตมีความที่ ละเอียดอ่อนที่จะพอไปเป็นแม่บ้านได้หรือไม่อย่างเงี้ยเขาก็จะดูตรงที่ตีนจกเขาก็จะใส่ในวันสำคัญ จะออกวัดไปวัดไปวาต่างๆโดยชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะไม่ใส่นะฮะ อันนี้ผมมารีเมคใหม่ผมจะคือที่ผม เล่าให้ฟังเนี่ยก็คือว่าผมจะให้ดูว่า มันกลับมามีชีวิตได้อย่างไรอันนี้ผมรีเมคใหม่โดยผมยังคงโครงสร้าง ของผ้าซิ่นตีนจกโบราณทั้งหมดซึ่งที่นิยมที่สุด ในกลุ่มนี้นะฮะที่เป็นตีนจกไหมเงินไหมคำเนี่ยจะเป็นจารีตของราชสำนัก ล้านนา จะเป็นพระราชนิยมตั้งแต่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีเป็นต้นมาที่มีความหรูหราโดยการนำ เงินและทองถ้าเป็นเจ้านายเนี่ยยิ่งกว่านี้เอาเงินแท้ทองแท้มารีดเป็นเส้นแล้วก็ฟันลงไปแล้วก็ทอแล้วก็จกนะฮะ อันนี้นะฮะ ผมก็เอามารีเมคใหม่ผมก็สนนราคาได้ผมก็ขายได้ราคาเป็นหมื่นนะฮะ อย่างผืนนี้ อย่างผืนนี้นะฮะจกแท้ผืนสีแดงนะฮะจกแท้ ผมขายอยู่ที่ 18,500 ซึ่งผมก็มีออเดอร์ไปแล้ว เมื่อเดือนที่แล้ว2ผืนนะฮะ ก็ยังมีคนที่ ชอบความคลาสสิกของผ้าซิ่นโบราณฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะนำมารีเมคใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิด แล้วก็มันสามารถที่จะทำให้เป็นอาชีพได้